เศรษฐกิจดิจิทัล Digital Economy คืออะไร มีความสำคัญอย่างไร เศรษฐกิจดิจิทัล Digital Economy เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นมานานแล้ว ตั้งแต่มีอินเทอร์เน็ตแต่ว่าในเริ่มแรกนั้น ยังไม่เป็นที่แพร่หลาย เนื่องจากไม่ใช่ทุกคนที่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้และอินเทอร์เน็ต ยังไม่มีประสิทธิภาพแตกต่างกับปัจจุบันที่แทบทุกคนมีอุปกรณ์ที่สามารถเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้อย่างคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กและสมาร์ทโฟน เศรษฐกิจดิจิทัลจึงมีส่วนสำคัญมากในการพัฒนาประเทศ และเป็นสิ่งที่รัฐบาลให้ความสำคัญอย่างมาก เศรษฐกิจดิจิทัล Digital Economy คืออะไร เศรษฐกิจดิจิทัล Digital Economy คือเศรษฐกิจที่ขับเคลื่อนโดยนำเทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามาเพิ่มประสิทธิภาพ เช่นเพิ่มผลผลิต ซึ่งเทคโนโลยีดิจิทัลช่วยให้ใช้เวลาน้อยลงและเข้าถึงผู้บริโภคมากขึ้น เนื่องจากปัจจุบันผู้บริโภคใช้อินเทอร์เน็ต เพื่อติดต่อสื่อสารกันอย่างแพร่หลาย และอินเทอร์เน็ตมีการพัฒนาประสิทธิภาพ ให้มีความเร็วรองรับการใช้งานมากขึ้น เรื่อยๆทำให้อินเทอร์เน็ต เป็นพื้นที่แห่งใหม่ ในการทำธุรกิจการติดต่อค้าขายสินค้าและบริการและทำให้เศรษฐกิจมีความคล่องตัวมากขึ้น เศรษฐกิจดิจิทัลมีความสำคัญอย่างไร หนึ่ง ลดต้นทุนในการประกอบการ ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการทำธุรกิจตั้งแต่กระบวนการผลิตไปจนถึงการค้าขาย เช่น การประชุมงานก็สามารถประชุมผ่านวิดีโอคอลได้ โดยไม่ต้องเดินทางการค้าขายก็ไม่จำเป็นต้องมีหน้าร้าน เพราะลูกค้าสามารถดูสินค้าและเลือกซื้อผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้เลย สอง เพิ่มโอกาสในการทำธุรกิจ กล่าวคือไม่ว่าใครก็สามารถทำธุรกิจผ่านอินเทอร์เน็ตได้ เนื่องจากอุปกรณ์ที่ใช้เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต เช่น สมาร์ทโฟนในปัจจุบันมีราคาไม่สูงมากนักเข้าถึงได้ไม่ยาก และเพียงมีสมาร์ทโฟน พร้อมอินเทอร์เน็ตก็สามารถใช้โซเชียลมีเดียเพื่อทำการค้าได้ สาม อัปเดตข้อมูลข่าวสารได้อย่างรวดเร็ว เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นส่วนช่วยให้การดำเนินธุรกิจเป็นไปอย่างราบรื่นมีปัญหาก็สามารถรับรู้ได้ทันที และรีบแก้ไขรวมทั้งเป็นประโยชน์ต่อผู้บริโภคที่ต้องการข้อมูลสินค้าหรือบริการแบบเรียลไทม์ สี่ ติดต่อทำธุรกิจได้ทั่วโลก เพราะอินเทอร์เน็ตไม่มีพรมแดนส่งเสริมให้ผู้ประกอบการสามารถผลักดันให้ธุรกิจเป็นที่รู้จักในต่างประเทศได้มากขึ้น และไม่ต้องกังวลเรื่องระยะทาง ห้า เกิดอาชีพใหม่ๆ ที่ตอบสนองต่อการตลาดออนไลน์ เช่น กราฟิกดีไซเนอร์ผู้พัฒนาเว็บไซต์ หรือแอปพลิเคชัน ที่ปรึกษาด้านการทำตลาดออนไลน์ ผู้ผลิตคอนเทนต์เพื่อการโฆษณาบนโซเชียลมีเดีย ในยุคเศรษฐกิจดิจิทัล ผู้ประกอบการที่ปรับตัวให้ทันเทคโนโลยีใหม่ๆ อยู่เสมอย่อมเล็งเห็นช่องทางในการขยายธุรกิจด้วยอินเทอร์เน็ต เราจะสังเกตได้ว่าธุรกิจหลาย ๆ อย่างปรับตัวและหันมาใช้อินเทอร์เน็ต เพื่อส่งเสริมธุรกิจ เช่น โปรโมทสินค้าหรือบริการขายสินค้าออนไลน์จ่ายเงินผ่าน e-wallet กระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ หรือสแกน คิว อาร์ Code คิว อาร์ Payment เป็นต้น ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกให้ผู้บริโภค และทำให้ธุรกิจเจริญเติบโตอีกด้วยหรือแม้แต่ธุรกิจเครือข่าย ยังมีการนำเทคโนโลยีบล็อกเชนเขียน smart contract ให้ทำงานอัตโนมัติ ช่วยให้การทำตลาดสะดวกใช้ทุนน้อย สามารถสร้างรายได้อย่างมากมายด้วยเวลาอันสั้น แต่ถ้าผู้ประกอบการรายไหนไม่มีการปรับตัวก็จะทำให้ธุรกิจถูกคู่แข่งแซงหน้าไปได้ง่ายๆ และยอดขายไม่ดีเหมือนก่อนยุคเศรษฐกิจดิจิทัล